กระบวนการตัดเฉือนแบบพิเศษ 1. การตัดเฉือนด้วยไฟฟ้า กรรมวิธีการตัดเฉือนด้วยไฟฟ้านี้ถูกพัฒนาใช้สำหรับวัสดุงานโลหะใหม่ๆ ที่ถูกค้นพบ จัดเป็นกระบวนการตัดเฉือนแบบพิเศษ มีหลายลักษณะด้วยกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุที่แตกต่างกัน บางแบบก็เพิ่งจะเริ่มพัฒนาขึ้นมาใช้ไม่นานนี้เอง กระบวนการตัดเฉือนแบบพิเศษกลุ่มแรก เป็นกระบวนการตัดเฉือนด้วยไฟฟ้า ประกอบด้วย 1. เครื่องกัดด้วยไฟฟ้าแบบ EDM 2. เครื่องกัดด้วยไฟฟ้าแบบเคมี ECM 3. เครื่องเจียระไนแบบแยกของเหลวด้วยไฟฟ้าแบบ EGM กระบวนการตัดเฉือนด้วยไฟฟ้าเป็นกระบวนการเอาเนื้อวัสดุออก โดยการใช้กระแสไฟฟ้าเป็นตัวนำกัด ไม่ใช้กระแสไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ประโยชน์ของเครื่องกัดด้วยไฟฟ้าเหล่านี้คือ แรงตัดของเครื่องมือกัดไม่ถูกป้อนกดบนวัสดุงานอย่างหนัก โดยที่อัตราการเฉือนกัดบนเนื้อวัสดุงานไม่ได้ถูกลดลง ทำให้ประหยัดในขณะที่ไม่จำเป็นต้องลดความแข็งลง เครื่องกัดด้วยไฟฟ้าแบบ EDM เครื่องกัดชนิดนี้ในภาษาอังกฤษเรียกชื่อออกเป็นสองอย่างคือ EDM หรือ Erosion การเรียกชื่อนี้ขึ้นอยู่กับการทำงานผลของการกัด โดยการเกิดประกายไฟจากแท่งอิเล็กโทรดสองแท่งที่ใช้สปาร์ก แท่งหนึ่งเป็นเครื่องมือกัด อีกแท่งเป็นชิ้นงาน ถ้าแท่งอิเล็กโทรดทั้งคู่ทำงานจากวัสดุชนิดเดียวกัน การเซาะกัดที่มากกว่าจะเกิดขึ้นที่แท่งอิเล็กโทรดขั้วบวก ดังนั้นชนิดงานจะต้องเป็นขั้วบวก และเครื่องมือจะเป็นขั้วลบ เพื่อให้เกิดการกัดเอาเนื้อชิ้นงานออกให้ได้มากที่สุด ทำให้เครื่องมือสึกหรอช้าลง การเกิดประกายไฟจะใช้ประจุไฟฟ้าจำนวนมาก ผ่านช่องว่างของแท่งอิเล็กโทรดที่จุ่มอยู่ในของเหลวซึ่งไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้า เช่น พาราฟิน หัวน้ำมันสีขาว หรือน้ำมันทรานส์ฟอร์เมอร์ ช่องว่างที่กล่าวนี้จะมีค่าประมาณ 0.025 ถึง 0.075 มิลลิเมตร จะขึ้นกับกรรมวิธีการทำงานและการสึกหรอของเครื่องมือ ของเหลวนี้จะไหลหมุนเวียนในอ่างเก็บด้วยเซอร์โวมอเตอร์ หลักการทำงานของเครื่องกัดด้วยไฟฟ้าแบบ EDM หลักการส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน ที่จะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากบริษัทผู้ผลิตแต่ละแห่งจะออกแบบเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความสะดวกในการทำงาน และทำให้คุณภาพของงานสูงขึ้น แต่หลักการทั้งหมดจะเหมือนกันเช่นเดียวกับเครื่องจักรชนิดเดียวกันที่ผลิตจากประเทศต่างๆ หรือผลิตต่างบริษัทกัน รายละเอียดของเครื่องกัดด้วยไฟฟ้าแบบ EDM ระบบควบคุม จัดเป็นระบบปิด เครื่องมือกัดถูกยึดด้วยหัวจับ ป้อนลงในงานด้วยเลื่อนในแนวดิ่ง ตัวเลื่อนนี้จะป้อนด้วยเฟืองสะพาน ขับด้วยชุดเฟืองซึ่งควบคุมด้วยเซอร์โวมอเตอร์แบบ DC กระแสไฟฟ้าถูกป้อนผ่านช่องว่างของเครื่องมือกัดและชิ้นงาน ทำให้เกิดการกัดเซาะ วงจรควบคุมการเกิดประกายไฟ กำลังไฟฟ้าจะถูกป้อนจาก AC เปลี่ยนเป็น DC ด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือเครื่องเปลี่ยนกระแสไฟฟ้า ป้อนเกินวงจรควบคุมออกมา เครื่องมือกัดและชิ้นงานจะต่อเป็นวงจร โดยให้เครื่องมือกัดป้อนเลื่อนลงด้วยระบบกลไกเซอร์โว วงจรควบคุมการเกิดประกายไฟมีสองแบบคือ รีเลเซชันเซอร์กิต กับ พัลจีเนเรเตอร์เซอร์กิต รีเลชั่นเซอร์กิต เครื่องแบบเก่าใช้ระบบนี้ โดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบกระแสตรง กระแสไฟฟ้าจะถูกป้อนผ่านคอนเดนเซอร์เพิ่มประจุไฟฟ้า ทำให้เกิดประกายไฟขึ้น สำหรับชิ้นงานอาจสลับขั้วจากอิเล็กโทรดขั้วบวกไฟฟ้าเป็นอิเล็กโทรดขั้วลบก็ได้ แต่การสลับขั้วจะทำให้การสึกหรอของเครื่องมือสูงขึ้นมากกว่าการกัดกร่อนของชิ้นงานขณะเกิดประกายไฟ ลักษณะงานที่กล่าวนี้จะใช้กับงานที่ยุ่งยากซับซ้อน และงานที่เป็นผลผลิตราคาสูง ปัญหาการสึกหรอของเครื่องมือกัดมีความสำคัญมากสำหรับวิธีการนี้ เพลจีเนเรเตอร์เซอร์กิต ในปัจจุบันได้พัฒนาระบบไฟฟ้าด้านอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะวงจรทรานซิสเตอร์และอินทิเกรต ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เครื่องกัดไฟฟ้ารุ่นหลังๆ จึงปรับปรุงให้มีคุณค่าในการใช้งานมากขึ้น ด้วยการใช้วงจรทรานซิสเตอร์เข้าร่วมในลักษณะ ซึ่งจะช่วยในการกำจัดที่เกิดขึ้นระบบควบคุมการปิด สามารถรักษาความถี่และการสึกหรอให้น้อยลงได้อีก 2. เครื่องกัดไฟฟ้าเคมี ECM เป็นเครื่องกัดไฟฟ้าที่มีหลักการแตกต่างไปจากเครื่องกัดไฟฟ้าแบบ ECM กระบวนการทำงานของเครื่อง ECM นี้ ใช้สำหรับการตัดเฉือนเนื้อโลหะแข็งและเหนียว กระบวนการทำงานอาศัยหลักการแยกของเหลวด้วยไฟฟ้า ทำการกัดกร่อนเนื้องานออก ซึ่งชิ้นงานนี้จะต้องเป็นวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า กระบวนการทำงานของเครื่อง ECM นี้จะเป็นผลกับทางกันกับกระบวนการเคลือบผิวด้วยไฟฟ้า การเคลือบผิวด้วยไฟฟ้าอาศัยกฎของฟาราเดย์ในการแยกของเหลวด้วยไฟฟ้า สรุปได้ดังนี้คือ น้ำหนักของสารที่ได้จากกระบวนการแยกของเหลวด้วยไฟฟ้า จะเป็นสัดส่วนโดยตรงกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน ต่อระยะเวลาของกระบวนการแยกของเหลว และน้ำหนักสมมูลของวัสดุที่ถูกพอกภูมิเพิ่มขึ้น หลักการทำงานของเครื่องกัดไฟฟ้าเคมี หลักการทำงานของเครื่อง ECM นี้ ตรงข้ามกับกระบวนการของการเคลือบผิวด้วยไฟฟ้า โดยให้ชิ้นงานเป็นขั้วบวกและเครื่องมือเป็นขั้วลบ ดังนั้นชิ้นงานจะถูกกัดกร่อนเนื้อโลหะออก เนื้อโลหะที่กล่าวนี้จะไปจับตัวอยู่ที่เครื่องมือและถูกดูดออกด้วยปั๊ม ลักษณะการทำงานของเครื่องกัดไฟฟ้าเคมี ชิ้นงานไม่จำเป็นต้องจมอยู่ภายใต้สารละลายของของเหลว จะถูกปั๊มสูบออกด้วยความเร็วรอบสูง และมีเครื่องมือจะไม่สัมผัสโดยตรงกับชิ้นงาน เหมือนกับเครื่อง EDM ทำให้อายุการใช้งานนาน รายละเอียดที่สำคัญของเครื่องกัดไฟฟ้าเคมี ECM แบ่งออกได้ดังนี้ การป้องกันเครื่องมือ เนื่องจากเครื่องมือไม่มีการสึกหรอในระหว่างทำการตัดเฉือน ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีระบบควบคุม ชุดกำลัง วงจรที่ใช้ติดต่อกับชิ้นงานเป็นวงจรง่ายๆของกระแสไฟฟ้าในขั้วบวกเป็นชิ้นงานและที่ขั้วลบจะเป็นเครื่องมือตามความเป็นจริง การป้อนกระแสไฟฟ้า DC ที่มีแรงเคลื่อนที่ต่ำมากๆ ดังนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ให้กำเนิดไฟฟ้าจึงเป็นส่วนประกอบหลักสำคัญของเครื่อง ECM สารละลาย จุดประสงค์ของการใช้สารละลายมี 2 ประการคือ ประการแรกเพื่อใช้ในกระบวนการแยกของเหลวด้วยไฟฟ้า ประการที่ 2 เพื่อระบายความร้อนออกจากบริเวณที่ถูกตัดเฉือนซึ่งมีกระแสสูง โดยหลักการแล้วสารละลายที่พอใช้ได้จะต้องมีคุณสมบัติไวต่อการทำปฏิกิริยาทางเคมีเพื่อทำให้กัดโลหะออกมา การออกแบบเครื่องมือ เครื่องมือจะต้องมีความแข็งแรงพอที่จะต้านทานแรงการจากการไหลของของไหล ซึ่งเกิดจากการไหลหมุนเวียนของสารละลายด้วยความเร็วสูงผ่านช่องว่างระหว่างเครื่องมือและงาน รูปร่างของเครื่องมือไม่จำเป็นต้องทำขึ้นใหม่เสมอ แต่ขึ้นอยู่กับรูปร่างของงาน และรูปร่างที่ซับซ้อนสามารถทำขึ้นได้โดยไม่มีปัญหาความยุ่งยาก ผิวของการกัด ในขณะที่อุณหภูมิของชิ้นงานไม่สามารถสูงขึ้นเหนือจุดเดือดของสารละลายได้ ฉะนั้น จึงไม่เป็นผลกับคุณสมบัติทางความร้อน และทางกลกับผิวที่ถูกตัดเฉือนออก กระบวนการทำการกัดแบบ ECM นี้ ไม่มีการกัดผิวหยาบ และการกัดผิวละเอียด แต่สามารถกัดละเอียดได้เพียงอย่างเดียว ทำให้ได้ผิวเรียบขั้นสุดท้ายด้วยการป้อนความหนาแน่นของกระแสไฟฟ้าให้สูงที่สุด ทำให้อัตราการเฉือนเนื้อวัสดุออกมา เป็นลักษณะของการตัดเฉือนขั้นสุดท้าย กรรมวิธีนี้จึงเป็นการตัดเฉือนที่รวดเร็ว ไม่มีรอยเยินจากการตัด การตัดวัสดุด้วยน้ำ Water Jet คือกระบวนการที่ตัดโดยการใช้พลังของน้ำเจาะผ่านวัสดุที่มีรูเล็ก โดยการใช้แรงฉีดของน้ำ ถูกใช้เพื่อตัดวัสดุที่มีความแข็งมาก เช่นโลหะเป็นต้น สามารถสร้างรายละเอียดและเกือบจะตัดเป็นรูปร่างได้ทุกแบบ เป็นการตัดที่ไม่มีความร้อนเกิดขึ้น ความแน่นอนในการตัดสูง ปราศจากการทิ้งเสี้ยน คุณภาพของชิ้นงานดี และเป็นกระบวนการที่เสร็จสิ้นโดยไม่ต้องตกแต่งชิ้นงานอีก ข้อดีของเครื่องตัด Water Jet Cutting เกือบจะตัดวัสดุได้ทุกชนิด ตัดในที่ซับซ้อนได้โดยปราศจากการใช้เครื่องมือช่วย ตัดโดยปราศจากเสี้ยนที่ขอบวัสดุ ไม่เกิดความร้อนที่ขอบของวัสดุ ตัดวัสดุที่แตกต่างกันและซ้อนกันได้ ตัดวัสดุที่มีขนาดเล็กเท่ากับ 0.01 นิ้วได้ ตัดวัสดุที่มีความหนาแน่นถึง 4 นิ้วได้ ไม่มีก๊าซพิษเมื่อตัดพลาสติกหรือยาง ระบบการตัดแบบวอเตอร์เจ็ตจะทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุมทิศทางหัวฉีดและความเร็ว ปั๊มน้ำที่มีความดันสูง และโต๊ะแกน XY เพื่อเคลื่อนย้ายหัวฉีดและหัวตัดวัสดุสำหรับหัวฉีดเพื่อส่งน้ำแรงดันสูง การตัดแบบวอเตอร์เจ็ตสามารถตัดวัสดุเกือบจะทุกชนิดได้ยกตัวอย่างเช่น เหล็ก ทองแดงทองเหลือง โฟม ไม้ แก้ว โลหะผสม ทองแดง อลูมิเนียม ไทเทเนียม คาร์บอน พลาสติก ยาง หินอ่อน เซรามิก หินแกรนิต เหล็กปลอดสนิม แร่แมกนีเซียม เป็นต้น